รับคลิปนี้สิมาบอกเรื่องเล่าวของบอสโจหรืออีพ่อ หรือป้าป๋านะคะพี่น้องป้าป๋าป้าป๋าของอีหลาหน่อยป้าป๋าของลำเพิ่นลำแพนนะคะน้อง YouTube ด้วยนะคะ อ่ะก็ลืมกล่าวเข้ามาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยพ่อโจนะคะพี่น้อง FC เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของบอสโจก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะ บอสโจบ่อยู่บ่เศร้า ชายที่ไม่หลับไม่นอนนะคะพี่น้องเออแต่ว่าจังสั่นซะ ความคิดลื่นไหลตลอดกาลนะคะ ออกจากอันนึงใส่อันนึงนะคะเพิ่งจะสิ้นสุดจบลงไปคือการสอนเรื่องเล่าของการหาเงินทางโซเชียล นะคะอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนได้ไปร่ำไปเรียน เรียนจบมากก็ได้นามสกุลว่าโจหนึ่ง Official นะคะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนหลายอยากได้อยากได้นะคะพี่น้อง เพิ่นสิมีโจสองหรือไม่นะคะพี่น้องต้องอยู่ที่ว่าบอสโจสิจัดสรรเวลาลงโตหรือไม่นะคะ เพิ่นก็ได้แต่จอบแต่ซ้อมอยู่ซะเกินนะคะ และแน่นอนที่สุดหลังจากเพิ่นได้มีการสอนจบไปแล้วนะคะ หลายผู้หลายคนก็ชื่นชมยินดีหลายผู้หลายคนก็ได้บ่ได้แนวไปใส่ในชีวิตประจำวันโอ้ยยินดีนำเพิ่นสุผู้สุคนนะคะ พร้อมกันนี้นะคะพี่น้องจบจากหันมาพันมาเฮ็ดซีรีส์เออ เอิ้นว่าหยังล่ะ ละครสั้นนะคะพี่น้องต้องถือว่าเป็นละครสั้นเนาะ The Series สาวน้อย The Series ว่าสั่นเพิ่นว่ายังบ่รู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิลงให้ชมเด้อพี่น้องแต่บอกว่าเพิ่นไปทำการ เอ่อถ่ายทำไว้แล้ว บ่รู้ว่ามื้อเดียวเพิ่นแล้วหรือไม่นะคะพี่น้องแต่ก็บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าน่าระทึกนะคะพี่น้องเออและที่แน่นอนที่สุดก็มีเอ่อ นางเอกสาวนะคะพี่น้องหลายสาวนะคะ อ่าพร้อมกับพระเอกโอ้ตัวประกอบเยอะแยะนะคะพี่น้องนะล้วนแล้วแต่น่าสนุกสนานนะคะถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าชื่นชมน่ารอคอยนะคะ หลายผู้หลายคนก็สิถามว่าเป็นหยังคือบ่มีอีหลาน้อยอ่าบาทนี่นะคะพี่น้อง แต่เพื่อนเองก็คิดว่านะคะเหตุผลที่บ่มีอีหลาน้อยอาจจะเป็นการเก็บตัวหรือเปล่าเออ ให้ อยากให้อีหลาน้อยเก็บตัวปานกันกับนักกีฬานั่นหรือเปล่าดีความคิดของแอดเพนนะคะพี่น้องเก็บตัวไว้ก่อน นะคะ เปิดตัวที่หลังมันจะอึกกระทึกเออประมาณนั้นมันจะเป็นที่ฮือฮาเออ แต่ที่ไหนได้ว่าเรื่องนี้บ่มีอีหลาน้อยเด้อพี่น้องเออเพราะว่าหยัง ตามที่สอบถามมานะคะพี่น้องข่าวกองแล้วหรือบ่ทันกองก็พิจารณาเอานะคะ ถือว่าเป็นการที่บอสโจอยากให้ลูกสาวพักผ่อนหลายๆ เออเพราะว่าได้ใส่เสียงมาตลอดเวลายาวนาน บ่ทันได้พักจักเทื่อ ถือว่าเป็นการได้พักผ่อน พักผ่อนทั้งร่างกายพักผ่อนทั้งสุ้มเสียงนะคะ และแน่นอนที่สุดก็คือ อาจจะเป็นเรื่องเล่าของภาพยนตร์โอเวอร์แมน ซีรีส์ละครซีรีส์เรื่องนี้นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าของสิบแปดบวก นะคะบ่ได้เกี่ยวกับเด็กเล็กเด็กน้อยแต่อย่างใดนะคะซึ่งอีหลาน้อยในสายตาของพ่อโจก็ยังคงเป็นเด็กอยู่เพราะเป็นลูกสาวเรานะคะพี่น้อง เออได้ยินว่าละครนี่รู้สึกว่าจะมีแต่สาวๆเฟี้ยวๆนะคะพี่น้องเออเพิ่นก็เลยบอกว่ายังบ่ทันถึงบทถึงคิวอีหลาน้อยสำหรับเรื่องนี้บ่มีอีหลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็น่าชมคือเก่าละบอสโจบอกว่าเฮ็ดหยังออกมาบ่มีผิดหวังนะคะพี่น้อง เออทำการล่อคอยนะคะล่อคอยต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับพวกเฮานะคะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ยังคงรอคอยให้กำลังใจ อีหลาน้อยกับพ่ออยู่ตลอดเวลา บ่ว่าบอสโจสิเฮ็ดอีหยังนะคะพี่น้องร่วม เอ่อทำการสนับสนุนนะคะพี่น้องร่วมกันสนับสนุนบอสโจเลยเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านั่นคือพ่อของอีหลาน้อยนะคะ เพิ่นเฮ็ดทุกสิ่งแนวเพื่อองค์กรเฮ็ดทุกสิ่งสิ่งแนวบ่ได้หมายความว่าเฮ็ดให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ในที่นี้ก็คือแน่นอนที่สุดเพิ่นบ่เคยที่จะลืมว่ายกให้ลูกเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะนี่คือสิ่งที่เฮาเห็น และต่อไปตลอดไปด้วยนะคะอีหลาน้อยคือศูนย์หน้าอีหลาน้อยคือศูนย์หน้าของวงหนึ่งอีหลาน้อยคือที่หนึ่งของในใจของพ่อเสมอนะคะพี่น้อง นะคะเข้าใจบอสโจเนาะพี่น้องเนาะเอาท่านใดที่เห็นว่าหนังละครสั้นซีรีส์จะเป็นจังใดแบบใดนะคะเห็นอีหยังจังใดแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้นะคะพี่น้องพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์เลยนะคะแสดงความคิดเห็นได้ว่าบอสโจกำลังเฮ็ดหยังอยู่จังใดแบบใดจะดีหรือไม่เออเป็นตะมวนแบบใดจังใดหลายผู้หลายคนอาจจะไปเห็นมานะคะชัดเจนแบบใดก็เว้าสู่กันฟังแต่บอกว่ายังบ่รู้ว่ามือใดเพิ่นสิปล่อยนะคะพี่น้องต้องรอคอยต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปพี่น้องท่านใดที่บ่ท่านได้รับชมนะคะเชิญติดตามรับชมจนฮอดถ่ายคลิปเด้ออีหลาน้อยกับพ่อโจนะคะพี่น้องได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองคนนะคะพี่น้องและแน่นอนที่สุดก็ขอบคุณไปทางผู้ที่เขามารับชมนะคะขอให้เฮงปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะสวัสดีค่ะ
คิดถึงตอนใดใน อยู่งามงามมือนี้เพื่อน้ำตา ถ้าคือบอกแม่น้ำโคงเทบานจากผมยังไม่คนดังนาน ที่ลำพังหา แค่ ไป ย้อนว่าสูงรอความหา กับสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหาเป็นสีบ่ลองหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย ยังไงจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ